สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คือเรื่องคลิปนี้เราจะมาเนี่ยข้อที่ว่า มีใครบางคนไม่ยอมตัดใจลืมคุณ และเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างกับคุณด้วย สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตานะคะ เรามาตรวจสอบลัคนาราศีความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขากันว่าเขาคนนี้และคุณเป็นใครนะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันก่อน มาราศีเมษราศีพิจิก เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ Saturn คนเกิดวันเสาร์ ธาตุไฟนะคะ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Virgo ราศีกัน ธาตุดินนะคะ Aries ราศีเมษธาตุไฟ Pisces ราศีมีนชาวธาตุน้ำ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนกุมนะคะ แล้วก็ Earth ธาตุดินพฤษภกันก่อน วันที่เกิดหรือว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลขท้ายบัตรประชาชน มี 21 23 24 4 67 1 5 20 12 19 แล้วก็ 26 นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ ฟังขำๆไม่ซีเรียสไม่เครียดไม่คิดมากไม่คิดเยอะนะคะ เรามาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กันดีกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ อดีตเป็นไง First เป็นรักแรกจากเธอ นะคะ แล้วก็ New Love นะบางคนท่านก็เหมือนกับจะต้องเจอคนใหม่เลยแหละ นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมีระยะทางมีความห่างไกล แล้วก็มีความคิดถึง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอาจจะต้องไปเคลียร์ภารกิจบางอย่างของเขา ขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาในความรัก นะคะ จะกลับมาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแหละ เป็นพลังงานของคนเก่าชัดเจนมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งงานกันหรือว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เขาบอกว่าให้คุณเชื่อใจเขาหน่อยนะคะ แล้วก็ อดีตที่ผ่านมารู้สึกว่า เขา อาจจะเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะหรือว่าเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะต้องเหมือนกับมีตัวช่วย นะคะ ใช้เพื่อนหรือว่ากลุ่มสังคมเพื่อนของคุณเพื่อนของเขาเป็นสื่อกลางในการเชื่อมสานสัมพันธ์กันนะคะ ก็แสดงว่าพลังงานส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานของคนเก่าที่จะกลับมาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนคนนี้นะคะ เป็นใคร มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณนะคะ คนที่เขาไม่สามารถที่จะตัดใจลืมคุณได้ นะคะ เขาไม่สามารถที่จะตัดใจลืมคุณได้เลย พลังงานของเขาเป็นใคร เดท เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะเป็นคนที่คุณไม่ได้คุยกับเขาแล้ว นะคะแล้วเขากับคุณเนี่ยคือมันมีความรู้สึกเหมือนกันนะ คือรักนะชอบนะ แต่ไม่แสดงออกนะคะทั้งที่คุณหรือว่าทั้งที่เขาก็มีใจแบบชอบมาก คิดถึงมากอยากได้เป็นแฟนนะคะแล้วมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะมีความสัมพันธ์อื่นอยู่ด้วย แต่ความสัมพันธ์อื่นที่เขามีเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า คือมันไม่มีความสุขนะคะ ไม่ได้มีความสุขแล้วหรือว่าไม่ได้รักกันแล้วแต่ ยังไม่ได้หย่ายังไม่เลิกยังไม่จบความสัมพันธ์แต่การที่เขาจะมาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะรู้สึกว่า มันเป็นไปไม่ได้ นะคะก็ต้องเคลียร์ตัวเขาเองก่อน เพราะว่าคนคนนี้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ค่อนข้างที่เหมือนกับ การที่เขาพยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ยื้อความสัมพันธ์เก่าทั้งๆที่เขาไม่ได้รักแล้วเนี่ย เหมือนกับว่า คนรักของเขาสามีของเขาภรรยาของเขานะคะคือแบบมีหน้ามีตาทางสังคมอะนะค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าอาจจะ แต่งงานกันเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็นะรักษาเกียรติรักษาศักดิ์ศรีนะคะของตัวเขาแล้วก็ตัวคนรักของเขา นะเขาอาจจะเหมือนกับคือ การที่เขาไม่ได้รักกันแล้วอยู่ด้วยกันทุกวันนี้มันไม่ได้อยู่ด้วยเพราะว่าความรัก นะคะอยู่ด้วยเพราะว่าหน้าตาทางสังคมอยู่ด้วยเพราะว่าอาชีพการงาน นะคะก็อาจจะมีการสร้างฐานะสร้างครอบครัวด้วยกันพ่อแม่ไม่อยากจะให้เลิกลากันมีการจดทะเบียนสมรสกัน นะคะอีกอย่างหนึ่งฝ่ายหญิง นะคะหรือว่าคนรักของเขาไม่ยอมหย่าไม่ยอมเลิกไม่ยอมจบให้ไม่ยอมให้เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาก็เลยต้องเหมือนกับกล้ำกลืนฝืนทนอยู่กับความสัมพันธ์กับคนที่เขาไม่ได้รักแล้ว นะคะแต่คนที่เขารักกลับเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะสานสัมพันธ์ได้ และก็ยังมีความรู้สึกเหมือน เรียกว่า ไม่อยากจะให้คุณไปเกี่ยวข้องก็ได้นะไม่อยากจะให้เขาไปเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่ามันไม่ถูกต้อง นะคะก็แสดงว่าเขาแคร์ความรู้สึกของคุณ นะคะแล้วก็ไม่อยากจะเหมือนกับว่าถ้าแบบอีกคนนึงเนี่ยมีทะเบียนสมรสนะคะมีการจดทะเบียนกันนะคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่อนข้างจะใช้ในเรื่องของกฎหมายบังคับเขานะคะไม่ให้กระดุกกระดิกตัวไปไหนมาไหนนะคะหรือว่าไม่ให้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่นะตัวเขาก็เหมือนกับ ประมาณที่แบบว่าอาจจะแยกบ้านกันอยู่ก็ได้หรือว่าอยู่บ้านด้วยกัน แล้วก็ยังมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะคะก็รู้สึกว่าไม่ได้อยู่ด้วยความรักอะนะแต่รู้สึกว่าภรรยาของเขาคนรักของเขา รักเขามากแหละไม่ยอมปล่อยให้เขาไปไหนนะคะแต่เขาคือเขาอยู่เพราะว่าเหมือน นะต้องรักษา ความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้อยู่เพราะว่าหน้าตาทางสังคมนั่นเอง เรามาดูซิว่าคนคนนี้ เขาตัดใจลืมคุณไม่ได้เพราะอะไรนะคะ เขาตัดใจลืมคุณไม่ได้เพราะอะไร แม้ว่าเขาจะมีคนของเขาอยู่เนาะแต่เขาก็ตัดใจลืมคุณไม่ได้แต่เขาก็พยายามที่จะเหมือนกับ ไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้นะคะสามดาบเจ็บปวดมาก เขาคิดถึงคุณมากนะคะแล้วเขาก็อยากจะคุยกับคุณแล้วเขาก็อยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะแล้วเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำได้ก็เหมือนกับ ต้องอยู่ในพื้นที่ของเขาอะนะคะต้องเก็บรักษาอาการความรู้สึกนะคะ ไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกตรงนี้ นะให้ใครรับรู้ได้นะคะได้แต่เฝ้ามองได้แต่เหมือนกับภาวนาอยู่ในใจเลยนะว่า ขอให้คุณเนี่ยเหมือน มีความสุขนะคะประมาณนี้คืออยากจะบอกคุณว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน นะเขาไม่ได้คุยกับคุณ การที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยใช่ว่าเขาไม่ได้รักคุณนะจริงๆแล้วคือเขาอยากจะ มอบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้กับคุณเลยนะคะจริงๆแล้วเขาอยากจะเหมือนกับ เนี่ยมอบความรักให้กับคุณแต่มันเป็นไปไม่ได้ไง อีกอย่างหนึ่งระยะทางก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาเหมือนต้องหยุดความสัมพันธ์เหมือนอยากจะคุยกับคุณแหละนะคะคุณกับเขาเหมือนกับว่าอาจจะอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดอะไรเงี้ยแต่พอเขามีคนของเขาแล้วมันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยต้องรักษาระยะห่าง นะคะ เรียกว่าพฤติกรรมของเขาการกระทำของเขาเนี่ยเขาก็ส่องเขาก็ดูคุณนะคะผ่านโซเชียลออนไลน์ถ้าคุณเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่าทำงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์ช่องทางที่เขาสามารถที่จะเหมือนเฝ้ามองเฝ้าส่องคุณได้เนี่ยนะคะก็รู้สึกว่ามันจะเป็นโซเชียลอย่างเดียว หรือว่าการพูดคุยระหว่างคุณกับเขาอาจจะเหมือนกับว่าต้องใช้ account หลุมอะไรเงี้ยหรือว่าแอบคุยก็ได้นะจริงๆแล้วคือเขาแทบอยากจะมาหาคุณด้วยซ้ำไปเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้ นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาคืออาจจะรู้กันเพียงแค่2คนนะคะพยายามที่จะไม่กระโตกกระตากพยายามที่ไม่บอกใครเลยนะคะว่าคุณกับเขาคุยกันยังไงรู้สึกกันยังไงเรามาดูซิว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นยังไง The Magician เขาบอกว่าคือแบบ มันเหมือนกับว่ามันพยายามที่จะเก็บอาการเก็บความรู้สึกนะคะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยอ่ะคือรักมากคิดถึงมากนะคะแต่ก็บอกหรือว่าส่งข้อความมาหาไม่ได้ประมาณนี้ ถึงแม้จะส่งข้อความมาหามันก็จะมาในรูปแบบของการที่เหมือนกับว่าไม่รู้จะส่งมาในรูปแบบไหนอ่ะนะคะคือมันอาจจะเหมือนกับว่าตัวเขากับตัวคุณ มีสถานะความสัมพันธ์ที่เหมือนคุยกันหรือว่าพูดคุยกันแบบเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักนะคะโดยที่แบบว่าคนภายนอกเนี่ยมองเห็นว่าคุณกับเขาเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกันแต่ถ้าแบบว่าจะคุยกันแบบ จะไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยมันอาจจะเหมือนกับเจอสายตาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเฝ้ามองดูนะก็เลยทำให้เหมือนเขาระงับยับยั้งความรู้สึกของตัวเขาเองไว้อะคือคุยก็คุยได้เฉพาะเรื่องงานนะคะแต่แบบเหมือนจะออกนอกหน้าเกินไปมันก็ไม่ได้นะคะก็เลยทำให้เขาคนนี้นะจะต้องทำตัวห่างๆกับคุณเข้าไว้แล้วก็เหมือนแสดงออกความรู้สึกอะไรบางอย่างไม่ได้เลย นะจริงๆแล้วคือเขาแทบอยากจะตะโกนบอกคนอื่นเลยนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะแต่ มันเหมือนกับว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกที่เรียกว่าผูกพันกันเป็นพิเศษ และนะอีกอย่างหนึ่ง ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ต้องการให้เขาเปิดเผยความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้ นะคะทั้งๆที่แบบใจมันรักแล้วก็คิดถึงมากอะนะมันอยากจะแสดงออกให้คนอื่นรู้เลยนะว่าฉันเป็นแฟนเขานะ คุณกับเขารักกันนะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ คือเหมือนคุณอะนะคะ ควรค่าที่จะได้เจอคนที่แบบ เชิดชูคุณนะคะให้อยู่ในสถานะของ ภรรยาสามีที่แบบคนอื่นรู้จักประมาณเนี้ยคือเขาให้เกียรติคุณนะเขารักคุณมากๆนะคะแต่เขาก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่นั่นเองนะคะเขารักคุณมากแหละแต่เหมือนกับว่าด้วยสายตาบุคคลรอบข้างด้วยหน้าที่การงานก็อาจจะทำให้เขาเหมือนกับ เหมือนต้องรักษาภาพพจน์นะต้องเก็บเรื่องราวต้องเก็บเรื่องของคุณกับเขาเป็นความลับนะคะมาดูซิว่าณตอนนี้เวลานี้เขาคิดจะทำอะไรกับคุณนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าคือ มีกันและกันนะคะเหมือนรู้สึก ถึงการรู้สึกถึงความผูกพันที่เหมือนรอคอยจะเจอกันนะคะประมาณที่แบบเหมือน แอบมาคุยแอบมาแชทอะไรเงี้ยได้ แต่นะใจจริงของ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณนะคุณไม่สามารถที่จะ ไปมองหาใครที่ไหนได้อีกแล้วคุณไม่สามารถจะเชื่อใจใคร นะมากกว่าเขาได้อีกแล้วหรือว่าคุณไม่สามารถจะเปิดใจรักใคร ได้เท่ากับเขา นะคะคือมันเหมือนกับว่าคุณเหมือนมาเจอคนที่ใช่แล้วแต่ว่ามันเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่มันไม่ถูกต้องอะถ้าแบบเขาไม่มีคนของเขาอยู่อะ อาจจะเหมือนกับว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่จะต้องไปเป็นภรรยาเป็นสามีของเขาตรงนั้นน่ะนะคะ เขาก็คิดอย่างนั้นจริงๆเขาก็คิดว่าอยากจะให้คุณไปอยู่ตรงนั้นณจุดๆนั้นจริงๆ นะคะมาดูซิว่าสิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณในอนาคตข้างหน้า เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะเขาเฝ้ารอโอกาสที่มันเหมือนกับว่าสักวันหนึ่งนะ ควรจะมีสักวันหนึ่งที่เขาจะได้มาเจอกับคุณหรือว่าได้สานสัมพันธ์กับคุณ หรือว่าได้แสดงออกความรู้สึกอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้นะคะ คือมันเหมือนรอโอกาสเริ่มต้นใหม่อ่ะคือมันก็ต้องเคลียร์คนเก่าไง นะแล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้มันรู้สึกว่า เนี่ยนะคะมันต้องจบจากความสัมพันธ์เก่าก่อนอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เก่าเขาก็ยังเหมือนยังเก็บรักษาไว้อยู่หรือว่าไม่สามารถจะไปไหนได้นะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันไม่ถูกต้องไงนะคะอีกอย่างหนึ่งคนเก่าของเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรอย่างนี้คนเก่าของเขาก็เหมือนกับว่าเป็นภรรยาที่ดีเป็นสามีที่ดีก็ได้ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขาไม่รู้เขาจะทำยังไงแล้วอ่ะกับความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วเขาก็ลืมคุณไม่ได้ด้วยนะคะเรามาดูซิว่า ความรักของคุณและเขานะคะคนที่เขาไม่ยอมตัดใจลืมคุณเนี่ย ชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะมันเป็นเดอะมูนเนี่ยมันเป็นทั้ง ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าหวานอมขมกลืนอะนะมันมีทั้งความสุขแล้วก็มีทั้งความทุกข์ นะปะปนกันไปอะคือมันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่คุณกับเขามาเจอกันช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้คุยกันเรื่องงานได้ปรึกษาหารือกันได้แชทกันนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการพูดคุยในเรื่องของงานซะส่วนใหญ่นะคะคนอื่นเขาก็รู้ นะแต่ความรู้สึกมันพิเศษมากกว่านั้นไง นะจริงๆแล้วคือแบบฉันอยากจะเดินควงแขนเธอนะฉันอยากจะพาเธอไปกินไปเที่ยวนะคะเปิดตัวนะคะอยากจะแสดงออกให้คนอื่นได้เห็นเลยประมาณนี้แต่มันทำไม่ได้อะนะมันได้แต่เก็บความรู้สึกไว้ในใจอะคือแบบจะไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีแต่เรื่องงานนะคะมาอ้างอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนกับว่าคือ มันรู้สึกกดดันมันรู้สึกเก็บกดความรู้สึกอะนะคือมันเหมือนกับคือจริงๆแล้วคุณสองคนก็รู้ดีอยู่แก่ใจนะคะว่า คุณสองคนมีอะไรลึกซึ้งกันเป็นพิเศษเนี่ย นะคะก็เลยเหมือนกับว่าคือมันอึดอัดมากๆเวลาที่อยู่ต่อหน้านะบุคคลอื่น นะคะคือมันเหมือนกับว่าจะต้อง ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันลับตาคนอะนะคะแอบคุยกันแอบแชทกัน แม่คนอื่นเห็นแม่คนอื่นรู้นะแอบแซบกันประมาณนี้เลยอะนะแต่เขาก็รู้แหละว่าตรงเนี้ยนะความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะคะเพราะว่ามันก็ต้องมีการที่แบบ จบความสัมพันธ์หรือว่าเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์แบบนี้ไปเองนะคะคุณก็เข้าใจอะ แต่ว่าคือมันเหมือนกับว่าณช่วงเวลานี้ มันเป็นความรู้สึกที่ตัวคุณกับตัวเขามันอยู่ในช่วงของการที่จะต้องชดใช้ ในเรื่องของนะ เวรกรรมความรู้สึกอะนะคะคือสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องเลือกความชัดเจน หรือว่าเลือกความถูกต้องหรือว่าเลือกจบเลือกจากไปโดยเทียบ เหมือน เรียกว่า มันต้องมี งานเลี้ยงนะที่มันต้องมีการเลิกลากันสุดท้ายแล้วนะมันไม่สามารถที่จะเหมือนอยู่กัน 2-3 เราได้อะนะคะประมาณนี้ นะแล้วตัวเขาก็เชื่อว่าคือแบบตอนนี้เขาไม่พร้อมกับการที่จะลืมคุณ นะไม่สามารถจะลืมคุณได้ยังอยากจะหาโอกาสมาเจอคุณอยู่แต่ก็รู้แหละว่ามันเจ็บ นะรู้แหละว่ามันเหมือนกับคือมันอยากจะเปิดตัวเปิดใจให้คนอื่นรู้เลยอะนะว่าคุณสองคนเนี่ยคือแบบเป็นแฟนกันนะแต่มันบอกไม่ได้นะคะแล้วมันมีผลกระทบต่อเรื่องงานนะเรื่องรายได้อีกเรื่องชื่อเสียงอีกนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าอีกอย่างหนึ่งอนาคตข้างหน้าอาจจะไม่แน่นอนคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่าเขาคุณอาจจะเจอคู่ของคุณก็ได้เขาก็เลยเหมือนกับว่าต้องอดทนอะจริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกของเขามากกว่าที่อยากจะเปิดเผยตัวเขาว่าเขาเป็นเจ้าของของคุณนะประมาณนี้นะคะแต่มันทำไม่ได้จริงๆแสดงว่านะผู้หญิงผู้ชายคนนี้ค่อนข้างที่ขี้หึงขี้หวงคุณมากนะคะแล้วถ้าแบบเขากับคุณมีอะไรลึกซึ้งกันแล้วเนี่ยคือเขาอยากจะแสดงเหมือนกับประมาณที่แบบ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีสังคมนะที่เป็นผู้ชายหรือว่าไปอยู่กับสังคมที่เป็นผู้หญิงเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะคนคนนี้ขี้หึงขี้หวงอะนะคะก็เลยทำให้เหมือนกับ เขาอยากจะแสดงออกถึงความเป็นเจ้าของในตัวคุณนะคะ เรามาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไร ตัวตนของคุณความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ยคือแบบมันเป็นประมาณไหน สองเหรียญคุณบอกว่าคือคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตนะรูปแบบนี้ ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ได้นะคือแบบแอบแซบกันได้นะแต่ว่าคืออนาคตข้างหน้าคือคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะเลือกเขาเป็นคู่ ชีวิตหรือเปล่าประมาณนี้แล้วคุณก็ไม่อยากให้เขาเลิกกับคนของเขาด้วย ถ้าแบบเขาอยากจะมาหาคุณนะคุณก็พร้อมที่เหมือนกับว่า นะมีความรู้สึกที่นะคะ อยู่ในพื้นที่ของคุณประมาณเนี้ยนะคุณเหมือนไว้ใจเขาอ่ะคุณเหมือนรักเขานะแต่คุณไม่ได้อยากจะครอบครองเขานะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่า ถ้าแบบวันใดวันหนึ่งคุณเจอคนที่ดีกว่าเขาคุณอาจที่จะเหมือนกับ เปลี่ยนไปรักอีกคนหนึ่งได้ประมาณเนี้ยมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะเป็นตัวคุณซะมากกว่าที่ สามารถจะตัดเขาออกจากชีวิตได้แต่เขานะลืมคุณไม่ได้หรอกนะคะ ก็เป็นพลังงานแบบว่าเขาอาจจะหลงรักคุณหรือว่าเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการหลงคุณมากๆนะแต่ตัวคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขามากเป็นพิเศษนะคะก็ ถ้าหากรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะมีความ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะกับงานกับการทำงานหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกของคุณกลัวผิดศีลธรรมก็ค่อยๆที่จะเฟดตัวออกมาทีละเล็กทีละน้อยก็ได้นะคะอย่าจมอยู่กับความทุกข์นะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว คุณก็รู้อยู่ดีอยู่แก่ใจว่าคุณก็ไม่เลือกเขาอยู่ดีและเขาก็ไม่เลือกคุณอยู่ดีนะมันอาจจะจบแบบเจ็บๆนะคะแต่ถ้าแบบว่าเราเริ่มที่จะเหมือนกับทำใจได้แล้วเนี่ยนะความสัมพันธ์ตรงนี้ก็เหมือนกับเรียกว่า ประมาณที่แบบ win-win fair fair กันอะนะคะ แต่อย่าจะให้ มันเหมือนกับ อย่าให้มันอยู่นานนะคะ อย่าให้มันอยู่ลึก หรือว่ามันฝังความรู้สึกของคุณไว้นะคะ คุณมีค่ากับความรักที่ดี คุณมีค่าที่จะเจอคนที่ดีมากกว่านี้นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ แนวทางความรักความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนพูดคุยติดต่อกันในเรื่องงานซะส่วนใหญ่นะคะ คุณก็รู้ดีว่าคุณใช้เขาเป็นสื่อกลางในการทำงาน และเขาก็ใช้คุณเป็นสื่อกลางในการทำงานเช่นกันนะคะ มีผลประโยชน์ร่วมกันอ่ะ มันไม่ยากต่อการตัดใจหรอกนะคะ เชื่อว่าคุณสามารถเจอคนใหม่ คนที่รักคุณ คนที่ดีกว่านี้ได้นะคะ คนที่เป็นของของเราอ่ะ อะไรงี้นะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง เป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ